วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการต่อดอกนะครับที่เขาใช้โดยแพร่หลายในการปลูกแตงโมนะครับเขาจะเรียกว่าต่อดอกที่2กับดอกที่3มันคืออะไรนะครับและวิธีการเด็ดแขนงที่ถูกต้องนะครับผมอัปเดตข้อมูลขึ้นมาให้ใหม่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยพูดแล้วแต่วันนี้จะทำคลิปเกี่ยวกับการเด็ดแขนงชัดๆเลยนะครับ ก็คือมาเริ่มจากการเด็ดแขนงก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปพูดเรื่องการต่อดอกที่2ที่3คืออะไร ตอนนี้ต้นแตงโมนะครับก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ทีนี้แขนงคืออะไรนะครับก็คือยอดนะครับที่ออกมาตามลำต้นนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าแขนงเห็นไหมครับ แบบนี้อันนี้แขนงยังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองเดินดูนะครับซึ่งก่อนอันนี้ผมก็จะทำการเด็ดแขนงไว้พอสมควรนะครับ อ๋อเจอแล้วนะครับแขนงตรงนี้ อันนี้ก็คือใบนะครับผมไว้ สองเถานะครับเห็นไหมครับแขนงแบบนี้ ใครที่เข้ามาในโรงเรือนนะครับถือมีดคัตเตอร์มานะครับถือกรรไกรต้องถูกตีมือนะครับห้ามใช้กรรไกรกับมีดของมีคมนะครับโลหะเพราะว่าจะทำให้เกิด โอกาสที่จะเป็นเชื้อราได้ง่ายถ้าเราใช้กรรไกรตัดสมมติว่าเป็นกรรไกรนะครับตัดชึบแบบนี้ นะครับส่วนใหญ่ใช้กรรไกรนะครับหรือที่เป็นโลหะแบบนี้แผลมันค่อนข้างจะชอบเน่านะครับเน่าแล้วก็ลามลงไปนะครับเขาจึงนิยมนะครับตัดใกล้ๆนะครับแต่ว่าให้เหนือข้อแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือความรู้แบบเก่านะครับก็คือจะทำแบบนี้นะครับเวลาเขาเน่าขึ้นมานะครับมันก็จะเน่าลามมาเรื่อยๆนะครับถ้าเน่านะมันก็จะไม่ถึงลำต้นถ้าเน่ามาถึงลำต้นเดือดร้อนนะครับดูก็คือจะตัดประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้ มันมีโอกาสที่จะเน่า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 มาถึงตรงนี้นะครับถ้าเน่ามาถึงตรงนี้เดือดร้อนครับชีวิตเปลี่ยนนะครับแผลเน่าตัวนี้ก็คือที่เหลือก็คือใบพวกนี้จะตายหมดเลยเพราะไม่สามารถส่งอาหารขึ้นไปข้างบนได้นะครับจะล่อเหลือข้างล่างลงมาซึ่งไม่มีประโยชน์นะครับ เลี้ยงลูกก็ไม่ได้นะครับแถมไม่ติดลูกด้วยแบบนั้นนะครับ มันจะลามขึ้นมาแบบนี้ ห้ามตัดแต่ว่าความรู้ใหม่ที่จะอัปเดตในคลิปนี้นะครับซึ่ง มันทำได้ง่ายๆนะครับโดยใช้มือนะครับจับอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับคุณผู้ชม นี่นะครับแล้วก็เด็ดกึ๊บเห็นไหมครับเห็นชัดไหมครับ ถึงลำต้นเลยแบบนี้เลยนะครับอ้าวก่อนหน้านี้บอกว่ามันจะ เน่าแล้วลามไปถ้ามันใกล้ขนาดนี้มันจะไม่เน่าถึงต้นเลยเหรอนะครับ จากที่ทดลองมาหลายรอบนะครับแล้วก็พี่ๆหลายท่านนะครับทำมานะครับวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเด็ดแขนงหรือว่าเด็ดใบสมมติใบนี้เราไม่ต้องการนะครับแล้วก็หักโก๊ะ นะครับโอ้เสียงดังมากนะครับหักเปาะก็พอนะครับแล้วก็ให้มันถึงโคนเลยนะครับให้ถึงโคนนะครับแผลจะแห้งเร็วนะครับมากกว่านี้โอกาสการเป็นเชื้อราน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยนะครับเด็ดอย่างนี้เลยโดยใช้มือนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับสังเกตไหมว่า ตรงนี้จะมีพวกยางพวกอะไรอย่างเงี้ย นะครับถ้าต้นไหนที่เราไปจับมาที่มันเป็นไวรัสนะครับ มียางของต้นนี้นะครับแสดงว่าเชื้อไวรัสติดกับมือนะครับเมื่อเราไปจับต้นอื่นแล้วไปเอาตรงที่มันมีเชื้อเนี่ยติดมาไปถูกปุ๊บแบบนี้ เสร็จแล้วต้นนี้ก็จะเป็นไวรัสตามนะครับเปรียบเสมือนแมลงปักกัดปักดูดที่มากัดต้นที่เป็นไวรัสแล้วไปกัดต้นที่ปกติทำให้เชื้อไวรัสตามไปนะครับต้นที่โดนกัดและมีเชื้อไวรัสติดไปจะทำให้ยอดหงิกยอดงอต้นไม่สมบูรณ์นะครับลูกบิดลูกเบี้ยวนะจ๊ะ เนี่ยครับสังเกตไหมว่าเด็ดปุ๊บเห็นไหมมือเราไม่โดนกับอันนี้เลยแล้วนะครับแล้วตรงนี้สักพักนึงนะครับ ยางก็จะแห้งไปเองนะครับแล้วก็จะหายถ้าเด็ดตอนเช้านะครับเมื่อโดนแสงแดดนะครับแผลแห้งในวันเดียวนะครับ นิยมให้เด็ดแขนงนะครับหรือเด็ดใบที่ไม่ต้องการออกนะครับที่ทำให้เป็นแผลมีร่องรอยของยางออกมานะครับให้แห้งนะครับหลังจากตอนเช้ามาเมื่อโดนไปก็จะทำให้แห้งพอแห้งปุ๊บแผลเขาก็จะหายนะครับ ส่วนการนะครับตัดในระยะไกลๆนะครับแผลจะไม่ค่อยแห้งในวันเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเด็ดเนี่ยครับ ลงปึ๊บแบบนี้นะครับมันจะแห้งนะครับไม่เป็นเลยนะครับจากประสบการณ์เนี่ยคือ ไม่เป็นอ่ะไม่เป็นเชื้อราเข้าต้นเลยนะครับ ถ้าเทียบกับการตัดนะครับในระยะห่างก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะลามไปถึง ต้นได้อยู่นะครับเดี๋ยวต้องเสียเวลาหาพวกไตโคเดอร์มานะครับมาผสมน้ำเข้มข้นแล้วก็มาแตะนะครับหรือว่าพวกเป็น จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับตัวนั้นก็เช่นกันนะครับก็สามารถรักษาแผลให้แห้งได้แต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดเด็ดตรงนี้นะครับ ส่วนยอดเด็ดยังไงนะครับเมื่อยอดไปถึงจังหวะที่เราพอใจแล้วก็เด็ดธรรมดาอันนี้ไม่ได้ยากนะครับก็จะสุดยอดนะครับ ส่วนแขนงทำไมมันออกมาเราไม่นิยมไว้นะครับสังเกตดูนะ การปลูกแนวตั้งนะครับปกติมันก็จะเป็น ระเบียบอยู่แล้วนะครับขึ้นไปขึ้นไปนะครับถ้าเราปล่อยแขนงตรงนี้ออกมายาวออกมาปุ๊บ เจ้าแขนงนี้บังแสงใบล่าง ใบล่างแทนที่จะได้หาอาหารเต็มที่ กับโดนแค่แบบเสี้ยวใบนะครับโดน 20% ของใบ 30% ของใบ 50% ของใบ แสดงว่าเขาหาอาหารได้น้อยลงแต่กินอาหารเท่าเดิมแต่จำนวนปริมาณใบมากขึ้นแต่บดบังกันเองกินอาหารมากแต่หาอาหารได้น้อยนะครับแล้วจะมีอาหารสะสมเหลือไปส่งให้ลูกได้ยังไงนะครับเขาเรียกว่าการแต่งแขนงนะครับแล้วก็ให้ใบมันโล่งเป็นโปร่งนะครับ ใน ที่เหมาะสม อ่ะถือว่าจบและเคลียร์นะครับของการเด็ดแขนงนะครับเจอแบบนี้เด็ดเล็กๆเลยก็ได้นะครับเด็ดให้ถึงกับลำต้นนะครับ จะทำไม่ให้นะดูแบบชัดๆแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมกดโฟกัสนะครับเด็ดยังไงนะครับมันจะเป็นประมาณไหนเนี่ยดูนะ เฮ้ยใบนี้ก็บังนะครับ ปั๊บเห็นไหมครับ มือเราก็ไม่โดนกับน้ำนะครับ ถ้าไปโดนก็อย่างที่บอกไปนะครับ คุณสมมติว่าต้นนี้เป็นไวรัสคุณมีน้ำเนี่ยติดกับมือแล้วครับติดไปแล้วไปติดต้นอื่นอีก 2-3 วันนะครับแสดงอาการใบหงิกใบงอขึ้นมาทันที ส่วนการนะครับไว้ลูกไว้ยังไงนะครับเด็ดเลยนี่เห็นไหมจับเบาๆก็ออกแล้วพืชอินทรีย์นะครับสังเกตเลยมันจะกรอบเปราะมากนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เรามาเรียนรู้การต่อดอกที่2นะครับ กับที่3คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไล่ดูเลยนะ อันนี้ดอกนี่ไงเจอแล้วนะครับ อันนี้คือ ดอกตัวผู้นะครับ จะไม่มีกระเปาะนะครับ จะไม่ติดลูก จะเป็นเหมือนดอกไม้ธรรมดา ส่วนตรงนี้เป็นดอกตัวเมียนะครับ เล็กๆนะครับ ดอกตัวเมียของแตงโมจะ ไม่ได้ออกทุกข้อเหมือนกับการปลูกเมลอนนะครับ จะเว้นระยะการประมาณ 5-6 ข้อ ถึงจะออกมาเป็น เกสรตัว เมียอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้เป็นดอกตัวเมียใช่ไหมครับ ก็จะเว้นไปเป็นตัวผู้นะครับ แล้วก็ตัวผู้2ผู้3นะครับ ผู้4นะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ผู้5นะครับ อันนี้ก็ยังเป็น ผู้อยู่นะครับ ผู้6นะครับ ก็จะคือจะเว้นไปประมาณ6ข้อ 5-6 ข้อนะครับ แล้วก็จะเป็นเกสรตัวเมียอีกนะครับ ตัวเมียก็คือจะเป็นลูกแตงโมแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเด็ดมาให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ส่วนที่เขาบอกว่าต่อดอกที่2คืออะไรนะครับ ก็ด้วยการเว้นระยะนะครับของระหว่างเดี๋ยวผมหันมาทางนี้ดีกว่าถึงจะชัด เกสรตัวเมียนะครับ จะเว้นระยะมากนะครับเขาเรียกว่าดอกแรกเป็นดอกที่1นะครับ ดอกที่1ก็จะสูงประมาณ นี้ครับ ดอกที่1นะครับ จะไม่เอาเด็ดทิ้งเลยนะครับ จะสูงประมาณสักถ้าในแนวตั้งอะเนาะก็ประมาณสัก ขาอ่อนนะครับ ขาอ่อน ไอ้พวกนี้ผมยังเรียกว่าดอกที่1อยู่นะนี่นะครับ ก็คือยังไม่ต้องการนะครับ ยังไม่ต้องการ ผมจะต่อดอกประมาณดอก3ดอก4นะครับ ความสูงก็ประมาณ150เมตรถึง200เมตรเลยนะครับ150เมตรก็คือประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยถ้าประมาณเนี้ยเหนือระดับสายตาขึ้นมานะครับ ผมถึงจะเอาหรือว่าสูงกว่านั้น เพราะอะไรนะครับ ถ้าเราผสมตั้งแต่ตอนเนี้ย หนึ่งละข้อดีได้ลูกไวนะครับ ในรอบในการเก็บผลผลิตไว เพราะว่า พืชตระกูลนี้เขาเรียกว่านับตามอายุการผสมเกสรนะครับ ถ้าคุณผสมเกสรวันนี้เราก็นับไปเลยนับไปอีกแตงโมไร้เมล็ดก็นับไปอีก33วัน35วัน แต่ว่าพันธุ์ปกติก็28-30วัน ก็เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ แต่ถ้าเราผสมข้อสูงเราก็เลทวันไปอีกนะครับ รออีก 4-5 วันนะครับ มันก็เพิ่มภาระในการดูแลเนาะ แต่ทำไมเราไม่ผสมเร็วๆล่ะ ในเมื่อมันข้อดีแบบนี้ ก็คือมันจะได้ลูกเล็กนะครับนี่ครับเด็ดทิ้งเลย เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า ช่วงต่ำๆใบยังน้อยนะครับ ใบยังน้อยนะครับ พืชนะครับ ก็คือต้องการสะสมอาหารสะสมอาหารก็ยังน้อยนะครับ เวลาที่จะนำมาขยายผล ก็คือมีอาหารน้อย พอมีอาหารน้อยก็เลี้ยงลูกนะครับ ลูกก็จะมีขนาดที่เล็กนะครับ เราก็เลยนิยมนะครับ ให้มันสูงๆก่อนมีใบเยอะๆก่อน เมื่อเราผสมเกสรใหม่ๆเนี่ย แตงโมจะขยายผลได้ไวมากนะครับ ไวมาก ถึงมากถึงมากที่สุดนะครับ ในช่วง10วันแรกนะครับ โตได้วันละ2ขีดนะครับ ในช่วงนี้ก็คือว่าเป็นช่วงที่ เหมือนทำประโยชน์ได้ดีที่สุดนะครับ เราจึงนิยมผสมข้อสูงๆใบจะได้เยอะนะครับหาอาหารจะได้เร็วๆนะครับบางท่านก็ผสมข้อที่3นะครับแต่ทำไมไม่ผสมข้อที่4ที่5ยาวไปนะครับยาวไปยาวไป ก็คือ1แหละอย่างที่บอกไปขั้นต้นก็คือเมื่อเรานะครับเว้นระยะสูงขึ้นนะครับเวลาก็มากขึ้นนะครับการดูแลก็มากขึ้นอัตราความเสี่ยงก็มากขึ้นนะครับคือรอบในการที่เราจะนี่ครับสมมตินะข้อนี้เริ่มไว้ได้แล้วถ้าบานปุ๊บผสมเกสรได้เลยนะครับแล้วหลังจากนี้มันก็จะมีใบขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วในช่วงนี้ก็คือสังเกตข้อสูงขนาดนี้ครับต้นนี้ต้นเดียวนะครับไว้2แขนงก็คือใบค่อนข้างจะเยอะนะครับเวลาสะสมอาหารก็คือขยายผลได้ดีแต่ถ้าสูงไปมากกว่านี้แบบสูงมากๆเลยนะครับใบเยอะจริงนะครับ แต่มันเสียเวลานะครับในการเก็บเกี่ยวนะครับและที่สำคัญนะครับ พืชพวกนี้นะครับต้องบอกตรงว่า เขาเป็นพืชอายุสั้นนะครับเพอๆเนี่ยถ้าตายไปนะครับไม่ได้ผสมเกสรไม่ได้ลูกเลยหรือว่าช่วงที่ผสมเกสรอายุมันอีกยาวกว่าจะได้เก็บมันอาจจะเป็นโรคอื่นๆก่อนสุดท้ายไม่ได้เก็บนะครับ ก็เลยนิยมที่เหมาะสมก็คือต่อดอกที่ 2-3 นะครับถ้าในแนวตั้งก็สูงประมาณระดับสายตาขึ้นไปนะครับเริ่มผสมเกสรแล้วก็ห้อยให้ลอยฟ้าสวยๆได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำนะครับแชร์ประสบการณ์อยู่2ข้อนะครับแบบละเอียดเลยนะก็คือเจาะจงเลยการเด็ดแขนงที่ถูกต้องนะครับอัปเดตข้อมูลที่ดีล่าสุดให้กับ FC นะครับทำแบบนี้แทบจะไม่เป็นเชื้อราเลยอันที่2ก็คือการต่อดอกทำไมไม่ต่อดอกต่ำๆเนี่ยไม่ต่อดอกเลย นี่ครับถ้าปล่อยไว้ไม่ได้ติดนะครับแบบนี้เพราะเราไม่ได้ปลูกกลางแจ้งไม่มีแมลงผสมนะครับ ผสมข้อที่สูงๆมีใบเยอะๆนะครับมันจะทำให้ได้ผลผลิตที่ลูกใหญ่นะครับเพราะว่าเขามีใบที่จะหาอาหารเลี้ยงลูกนะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ2เทคนิคนะครับการไว้ผลนะครับแล้วก็การเด็ดแขนงที่ถูกต้องในแบบฉบับของปอน Farming Thailand นะครับเรียบเรียงให้แล้วก็นำไปถ่ายทอดความรู้ต่อได้ต่อยอดได้ครับถ้ามีวิธีที่ดีกว่าก็ยินดีให้ทำนะครับไม่ได้ fix ขอแต่ได้ผลผลิตที่ดีนะครับถึงเป้าหมายผมก็ดีใจถ้ามีเทคนิคดีๆก็แนะนำแชร์บอกผมด้วยนะครับผมจะได้เผยแพร่เป็นความรู้เป็นวิทยาทานนะครับสวัสดีครับ